โอ้ย พามาเบิ่งมะละกอ สิได้กินบ่นี่มะละกอข้อย นานนานนาน เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นไม้บ่ เห็นไม้บ่ นี่นี่มีไม้แล้ว สงสัยเพื่อนอยากกินเนาะ สงสัยเขาอยากกินเนาะ คงมาสอยนี่ได้แล้วแหละ นี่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  เห็นไหมเนี่ย ได้กินแล้วนี่นี่ โอ้ย ค่อยสิได้บ่นี้ ได้กินบ่ สูงปานนี้ โอ้ยมะละกอค่อยได้กินแล้วเนี่ยเป็นแต้มแล้ว ได้แกงแล้วจะแกงส้มจ้ะ แกงส้มมะละกอเด้อ นี่เด้อ เดี๋ยวค่อยสิเอาไปแกงเด้อ แดงแกงได้แล้วนี่ โอเคเด้อ มองเห็นบ่นี่ โอ้โอ้เออเออเนี่ยเด้อมะละกอค่อย เห็นบ่นี่นี่ <laughs> นี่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  มีไม้พร้อมไม่รู้ใครมาวางเนาะ ก็ปล่อยเขาไปเนาะ เขาอยากกินก็ให้เขากินไปเนาะเหลือเยอะแยะ มีเยอะแยะ โอเคเด้อ